สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องหอยจูบถลาตมนี่แหละครับมื้อนี้ครับ มื้อวานนี้เฮายกร่องครับนี่คลิปที่แล้วเฮายกร่องครับมื้อนี้เฮามาปลูกครับนี่ครับ ปลูกพร้อมกับทีมงานครับ ทีมงานหอยจูบถลาตมครับนี่ เหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง ใส่รถคือเก่าครับ วิถีแบบหอยๆครับนี่ นี่ครับลำมันที่เขาตัดไว้แล้ว นี่ครับ หอยจูบถลาตม เบิ่งวิธีการเอาขึ้นครับพี่น้อง นี่ครับ เอาขึ้นรถครับนี่ กระบะหนึ่งก็สิประมาณ เที่ยวละไลแม่นบ่พ่อใหญ่ เที่ยวละไลประมาณไลกว่าพุ่นละครับเที่ยวละ ประมาณเที่ยวละ1 ไร่ครับนี่ปลูกไป ครับเขาก็บ่ได้ไปเร็วนะครับ ผมก็ใส่โล่ครับเกียร์2ครับ ยังรถผมนี่3008ก็เอิ้นว่าเตา2 เตา2ก็ไปเรื่อยๆครับรอบ1,500ครับเตา2รอบ1,500นี่พอดีพอดีปลูกครับบ่เร็วบ่ช้าเกินไป นะครับก็ได้งานพร้อม เดี๋ยวไปเบิ่งตอนปลูกครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ ปลูกแล้วครับแปลงนี้12 ไร่ครับพี่น้องฮักกันแล้วนี่ โอ้ สามคนก็เก่งอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่หอยวง89ครับนี่ หอยวง89ครับนี่ครับ ถือว่า เรียบร้อยสมวัตถุประสงค์ครับพี่น้อง เมื่อสักพักนี่ครับมี YouTube ช่องดังนะครับเพิ่นมาร่วมแจมนำคือช่อง ลูกอีสาน Channel ครับผู้ใดเป็นลูกเพจเพิ่นผู้ใดเป็นผู้ติดตามเพิ่นก็จะเริ่มติดตามช่องหอยจูบถลาตมน้ำเลยครับเด้อ เบิ่งช่องอีสาน Channel แล้วก็จะเริ่มเบิ่งช่องหอยจูบถลาตมไปน้ำครับ ควบคู่กันไป เพิ่นเดินทางกลับไปแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นผ่านมาเห็นพอดีนะครับ
เพิ่นมาจากไกลเด้อสุรินทร์
ครับช่องอีสาน Channel ครับมาแต่พุ่นแล้วครับอยู่สุรินทร์มาสั่นเพิ่นว่าเพิ่นผ่านมาพอดีเพิ่นเลยมา พูดคุยนำนะครับ ก็จะเริ่มติดตามช่องหอยจูบถลาตมนะครับเด้อหรือติดตามช่อง ลูกอีสาน Channel ครับ มันก็มีคลิปดีๆครับมีสาระดีๆมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง คือกันกับผมนี่แหละครับผมก็ หาแนวดีๆครับ มาให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับว่าวิธีการ อยู่แบบใดกินแบบใดนะครับหากินหาอยากแบบ คนอีสานนะครับวิถีอีสาน ทำมาหากินครับพี่น้อง ครับพอกันไหมคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อช่องหอยจูบถลาตมครับพี่น้องสวัสดีครับ